SHIB กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่ากังวลและเป็นที่สงสัย ความเป็นมาของ Shibarium เครือข่าย Layer สองที่สำคัญทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินงานของ SHIB ที่น่าสนใจตัวเลขแสดงให้เห็นว่าจำนวนธุรกรรมลดลงอย่างรุนแรงทำให้ราคา SHIB กลับไปเพิ่มสูงอีกครั้งมีข้อมูลที่แสนน่าสนใจว่ามีการถอน SHIB จำนวนมหาศาลออกจาก Exchange ทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการสะสมโทเค็นอย่างรวดเร็ว การนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามีการซื้อเพื่อสะสมจากนักลงทุนรายใหญ่ วาฬ ที่มองเห็นโอกาสในราคาที่ต่ำลง วิเคราะห์ทางเทคนิคแสดงให้เห็นว่า SHIB กำลังซื้อขายใกล้แนวรับสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าศูนย์ ดอลลาร์ แต่มีการกดดันให้ขาลงอยู่ในช่วงนี้ การที่ Net Flow ติดลบจำนวนมหาศาลอาจเป็นสัญญาณที่แสดงว่า SHIB กำลังเข้าสู่ระยะสะสมพลัง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการขึ้นรอบใหม่ในระยะสั้น ถ้า SHIB สามารถกลับไปยืนเหนือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งศูนย์ห้า ดอลลาร์ได้ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นใหม่ แต่ถ้าแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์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 แปดห้า ดอลลาร์เอาไม่อยู่ ก็อาจจะมีการร่วงลงไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดห้า ดอลลาร์ นี่เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจและเป็นที่สงสัยสำหรับนักลงทุน SHIB ทุกคน คุณคิดว่าสัญญาณนี้จะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีสำหรับ SHIB คุณคิดว่าการสะสมนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการพัฒนาของ SHIB อีกด้วยหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์นี้ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการวิเคราะห์นี้ให้เราได้รู้เพิ่มเติม